กดผิดซะแล้ว ครับผม มาเบิ่งสวนยางกับสวนปาล์มนะครับมื้อนี้ นี่ครับ กำลังจับทลายครับ กำลังจับผล กำลังจับผลนะครับ ฮกแหน่จักหน่อยครับผม ผู้เดียวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ มันถืกตอนฝนครับผม หมากมันเน่าหมดครับ ปาล์มน้ำท่วม ปาล์มน้ำท่วม จะมาเฮ็ดทำความสะอาดนะครับ ต้นไม้ ต้นไม้สามต้น ต้นพอกครับผม ภาษากลางเอิ้นหยังบ่รู้นะครับ บ้านผมเอิ้นต้นพอก นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ในสวน นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังจับผลครับผม ตัวนี้ก็กำลังจับผลนะครับ นี่กำลังจับผลคือกันครับผม เอ๊ะ โอ้ เกี่ยวนี่ นี่แหละ กำลังจับผลคือกันครับ กำลังจับผลครับผม โอ้ เลือดออกแล้ว นี่ก็กำลังจับผลครับผม กำลังจับผลนะพี่น้องเนาะ ใส่อะ โอ้ พุ่นอยู่ในพุ่น ดีอยู่ในพุ่น นี่ครับ ตัวนี้ก็กำลังจับผลนะครับ แต่ว่าเป็นดอกพูหลายครับผม ดอกพูหลาย ตัวนี้ก็กำลังจับผลนะครับ นี่ครับ ดอกพูหลายอยู่นะครับ ดอกปาล์มครับผม ดอกพูครับ บ่แม่นดอกที่มันจับหน่วยครับ นี่คือกันครับผม เป็นพูเบิดนะครับ สวนนะครับ มีน้ำ นี่ยังบ่ทันละเฮ็ดหยังครับผม ผู้เดียว คนเดียวเฮ็ดงานครับ คนเดียวเฮ็ดงานมันเลยช้าแหน่จักหน่อย ว่าสิปลูกหมากไม้ หมากสะตอ เงาะครับผม กับทุเรียนนะครับ แต่ยังหาทุนอยู่ครับผม ตอนนี้ยังบ่มีทุนครับผม ยังหาทุนสร้าง หาทุนพัฒนานะครับ ยังรกอยู่ครับ ยังหกอยู่ นี่นะครับ เนื้อที่ 7 ไร่นะครับ ปลูกยางไปแล้ว 3 ไร่ครับผม ยังอีก 4 ไร่กว่าๆ นะครับ ว่าสิปลูกปาล์มตื่มจัก 15 ต้นครับผม แล้วก็ปลูกสะตอนะครับ ปลูกสะตอกับมะเงาะครับผม สะตอกับเงาะนะครับ ทุเรียนจักสามสี่ต้นนะครับ มาใส่อย่างละห้าหกต้นผสมกัน นี่ครับ แต่ว่าปีนี้หาทุนซะก่อนครับผม หาทุนมาพัฒนาก่อนครับ ยังอีกเยอะนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม ทำไปเรื่อยๆ คนเดียวเฮ็ดเนาะครับ บ่มีไผมาเฮ็ดซอย เมียก็พิการครับผม ลูกชายก็เรียนหนังสือ เสาร์อาทิตย์ลูกชายจั่งได้มาซอยครับผม เพิ่นรัศมีก็พิการครับ มาซอยหยังบ่ได้ มาก็เป็น เพิ่นก็นั่งอยู่ซาเล้งครับ เฮ็ดหยังซอยบ่ได้ นี่ครับ สวนยาง คลิปนี้พอส่ำนี้เนาะพี่น้อง พบพ้อคลิปใหม่ครับผม ติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม